คุณเป็นประเภท Perfectionist หรือเปล่า วันนี้เรามาคุยกันนะคะ กับการที่ว่าคุณเป็นประเภทที่ perfect มากๆ หรือว่าพวกเป๊ะมากๆ หรือเปล่านะคะ และตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าการที่ฉัน perfect ติด perfect ก็ไม่เห็นจะมีผลเสียอะไรเลยนี่ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ ดังนั้นเรามาคุยกันค่ะว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่มันจะส่งผลอย่างไร ส่งผลดี ส่งผลเสียแตกต่างกันแบบไหน เราลองมาพูดคุยกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าโค้ชติ๊กก็เป็นหนึ่งคนที่เคยเป็นประเภทที่ชอบความเป๊ะ ชอบความ perfect มากๆ แต่โค้ชติ๊กไม่เคยรู้เลยว่ามันจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของตัวเราหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างค่ะ วันนี้เรามาลองฟังกันดูนะคะว่าคุณมีแต่ละอย่างแต่ละข้อที่เราจะพูดถึงกันหรือเปล่านะคะ ลองมา checklist กัน ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าแล้วการที่เราเป็นประเภท Perfectionist หรือว่าติด Perfect มากๆเนี่ย มันส่งผลดีหรือว่าผลเสียมากกว่ากัน หรือว่าเราควรที่จะทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตบนความรู้สึกหรือแม้กระทั่งอยู่ในขอบเขตที่มันไม่ได้มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าใจก่อนว่าการที่เราติด perfect ก็อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มัน perfect สมกับใจเราตั้งไว้อะ เราก็จะรู้สึกไม่อยากทำหรือว่าเอาไว้ก่อน กลายเป็นผัดวันประกันพรุ่ง วันหน้าค่อยทำแล้วกัน ฉันยังไม่โอเค มันฉันยังไม่ดีพอ ฉันยังมีความรู้ไม่มากพอ เราก็จะหาสารพัดสิ่งที่จะมาเป็นเหตุผลที่บอกว่าฉันยังไม่โอเค หรือว่าทำไปแล้วรู้สึกไม่พึงพอใจนะคะ แต่เบื้องต้นเราจะเห็นชัดเจนจากการที่เราลองมา checklist กันว่าในแต่ละข้อนี้คุณมีกันกี่ข้อนะคะอ่าข้อแรกนะคะ คุณลองสำรวจตัวเอง ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าลองใช้ความซื่อสัตย์ที่มีต่อตัวเองดูนะคะว่าเฮ้ยข้อนี้ฉันมีไหม ลองอย่าเพิ่งปฏิเสธตัวเองหรือว่าอย่าเพิ่งมองข้าม แค่ลองแบบเออมองดูว่าในพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันมีไหม เออนะคะ ข้อแรก ก็คือคุณมักรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าซึมเศร้าเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจในชีวิตหรือว่ามีบางสิ่งในชีวิตของคุณที่มันไม่เป็นดั่งใจคุณไหม คุณมีอารมณ์ขึ้นหรือว่าโกรธหงุดหงิดโมโหง่ายกับการที่คุณไม่ได้ดั่งใจไหม อ่า มีไหมคะ ข้อแรก ถ้ามีลองติ๊กไว้สักหนึ่งข้อว่ามีนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราไปต่อข้อถัดไปค่ะ ข้อที่สองก็คือคุณมักที่จะมีมาตรฐานที่สูงเกินกว่าคนทั่วๆไปกับทุกๆเรื่อง อ่า อย่างเช่น ฉันจะมีแฟน ฉันก็ต้องมีแฟนที่สเปคสูงๆ ต้องไม่มีที่ติเลย หรือแม้กระทั่งการทำงานก็ต้องไม่มีข้อบกพร่อง ต้องแบบเป๊ะทุกๆด้าน ถ้าหากว่าไม่ดีฉันก็จะไม่ยอมปล่อยออกมา หรือแม้กระทั่งไม่ยอมทำนะคะ ลองดูว่ามาตรฐานตัวเอง ถ้าหากว่าของคนทั่วๆไปประมาณนี้ มันคือโอเคและดีและ แต่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ของฉันต้องสูงกว่าคนอื่น ของฉันต้องดูดีกว่าระดับทั่วๆไป อ่า ลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีข้อที่สองนี้หรือไม่นะคะ และอันที่สามต่อไปนะคะ ก็คือการที่คุณไม่ยอมส่งงานไม่ทำให้เสร็จจนกว่าจะถึงเส้นตายหรือว่าเส้นแดงตรงนั้นไปนะคะ หรือบางทีเสร็จแล้วก็ยังไม่พอใจรู้สึกว่า มันยังไม่โอเค งั้นฉันก็ไม่ส่งละกัน หรือบางทีค่ะ ก็ไม่ยอมปล่อยผลงานออกมาง่ายๆ เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่เพอร์เฟกต์ รู้สึกว่าไม่พึงพอใจในผลงานของตัวเองด้วยนะคะ คุณมีข้อนี้ไหมเอ่ย อ่า ลองถามตัวเองดูนะคะ แล้วก็ตอบตัวเองดู แล้วข้อที่สี่นะคะ คุณไม่ค่อยพอใจกับชีวิต ถึงแม้ว่าจะมีผลสำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว พูดง่ายๆก็คือสำเร็จแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเติมเต็ม ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้คุณมีความสุขที่ได้ทำมันด้วยซ้ำ หรือเรียกได้ว่าประเภทสุขยาก อ่า สุขยากไม่ได้หมายถึงว่าไฟอ่อนแล้วคุณ เอ่อ เขาเรียกว่าย่างไม่สุกนะคะ <laughs> สุกตรงนี้สุกขอไข่นะคะ ก็คือการที่คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองได้พบกับความสุขง่ายๆ เพราะว่าก็เป็นผลพวงมาจากข้อแรกๆว่าเราตั้งมาตรฐานไว้สูง มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยพึงพอใจอะไร และทำให้ตัวเองขังไว้ให้อยู่แต่กับความทุกข์ เพราะว่าเราพยายามที่จะทำให้สิ่งนี้มันอยู่ในมาตรฐานที่สูง และคุณก็ไม่รู้ตัวว่าคุณตั้งมาตรฐานไว้สูงมากขึ้นมากขึ้น โดยที่มันขยับไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว และทำให้รู้สึกว่าทำไมมันไม่มีความสุขเลยว่าในชีวิตนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณมีจุดนี้ก็ลองเช็คตัวเองดู แล้วก็ติ๊กไว้อีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีก็ไปต่อค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คุณมักที่จะเข้มงวดกับตัวเองรวมทั้งคนรอบข้าง อ่า ไม่ค่อยอยากจะยืดหยุ่นผ่อนปลน หักได้แต่ไม่ยอมงอ และส่งผลให้มักที่จะมีปากเสียงหรือว่ารู้สึกหงุดหงิดไม่ชอบไม่พึงพอใจคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนในที่ทำงาน หรือคนใกล้ตัว ตรงนี้ต้องลองสังเกตดูว่าเรามักที่จะรู้สึกแบบเข้มงวดกับคนรอบรอบตัวรอบข้างหรือเปล่า อยากให้เขาเป็นแบบนั้น อยากให้เขาเป็นแบบนี้ มีไหมคะ ลองเช็คดูค่ะ และข้อต่อไปนะคะ ก็คือการที่คุณมักมองเห็นข้อผิดพลาดของคนรอบตัว แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยที่ปล่อยผ่านได้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่เรามักที่จะไม่ปล่อยผ่านแล้วก็เอามาพูดหรือว่ามักมาเป็นข้อตำหนิติเตียนที่ไม่ได้พูดด้วยความรักที่จะพูดด้วยเหตุด้วยผลด้วยซ้ำนะคะ ก็มักที่จะแบบพูดถึงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดเหมือนมันเป็นความผิดร้ายแรงที่ถึงโทษประหารอย่างนี้นะคะ ก็คือต้องเช็คดูว่าคุณมักที่จะทำพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ขัดหูขัดตารู้สึกอารมณ์เสียแล้วก็ไม่พึงพอใจในตรงนี้นะคะ มีไหมคะ อ่า แล้วก็อันต่อไปก็คือข้อที่เจ็ด คุณมักที่จะพยายามทำตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา รู้สึกเหมือนยังกับว่ามีคนจ้องตัวคุณอยู่ตลอดเวลา ที่เหมือนคุณเป็นนักแสดงที่เขากำลังตั้งกล้องแล้วคุณต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณดูดีหรือว่าคุณเพอร์เฟกต์อยู่ตลอดแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกแบบนั้นคุณเป็นหรือเปล่าคะ ที่จะให้คนอื่นมาเห็นว่า อุ๊ย ตอนนี้ฉัน เอ่อ ดูไม่ดี แต่งตัวไม่ดี หรือว่าทำอะไรที่มันโก๊ะๆ ทำให้คนอื่นอาจจะดูว่าคุณไม่โอเคในแต่ละช่วงไม่ได้ มันต้องดูดีตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อยในผลระยะยาวนะคะ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่า ดังนั้นทั้ง เจ็ด ข้อนี้ลองเช็คลิสต์กันดูนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีมากเกินกว่าครึ่งก็แสดงว่าคุณมีแนวโน้มในการเป็น Perfectionist นะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเป็นแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นแล้วไม่ได้หันมามองดูตัวเอง และไม่ลองมาปรับเปลี่ยนดูว่าเฮ้ยอันนี้มันมากเกินไปว่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่คนประเภทนี้เขาเป็น แล้วเขาก็จะไม่ได้สนว่าคนรอบข้างจะรู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึก ไม่สบายใจที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขา เขาจะกลายเป็นไม่สนก็ฉันเป็นแบบนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งกลับมารู้สึกดีกับตัวเองได้ สามารถที่จะลองลดความ perfect ตรงนี้ลง ด้วยการที่เรา ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ต้องทำอะไรให้มันดีมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ให้เราดูว่าอะไรที่สามารถยืดหยุ่นได้ หรือแม้กระทั่งบางทีเราอาจจะเลือกใช้ การเข้าใจแทนที่จะไป อยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพราะบางคนอยากให้คนอื่นเป็นได้ดั่งใจเรา ฉันพยายามที่จะเปลี่ยนคนนี้ ฉันอยากจะให้คนนี้พูดดีกับฉัน ฉันอยากให้คนนี้ตอบสนอง แบบ เข้าอกเข้าใจฉัน แต่เราล่ะ เราไม่เคยที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่นเลย เราพยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น และสิ่งนี้ล่ะค่ะ การที่เราพยายามที่จะให้คนอื่นเป็นดั่งใจเรา มันเป็นเรื่องที่ เอ่อ ยากและก็ มันจะเหนื่อยตัวคุณเองนะคะ แต่สุดท้ายคนอื่นก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอะ เขาก็จะยิ่งต่อต้านแล้วก็แข็งขืนมากขึ้น แต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะมาเปลี่ยนที่ตัวคุณเอง เพราะโค้ชติ๊กก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่เคยเป็นประเภท Perfectionist ที่แบบต้องเป๊ะมาก แล้วทำให้ชีวิตที่ผ่านมาของโค้ชติ๊กโคตรที่จะทุกข์ทรมานเลย รู้สึกว่าอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ มองไปทางโน้นทางนี้ก็มีแต่ขัดหูขัดตา และมันทำให้ ตัวเรา เสียความ เขาเรียกว่าเสียความรู้สึกดีๆ รวมทั้งมีความรู้สึกแย่ๆ โกรธโมโหง่าย ทำให้อารมณ์ขุ่นเคืองค่ะ ทำให้เสียสุขภาพจิตด้วย และส่งผลให้เราไม่ได้มีเวลาในการคิด สร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมา แต่กลับกลายมาเป็นว่า เฮ้ย คนนี้ก็ไม่โอเค คนโน้นก็ไม่เข้าท่า เราจะวนเวียนอยู่แต่กับทั้งเจ็ดข้อนี้ และทำให้ตัวเราผ่านไม่มีความสุข และนอกจากนั้นเรายังไม่รู้เลยว่า เฮ้ย สิ่งนี้มันคือการบั่นทอนความสัมพันธ์กับคนรอบข้างรอบตัวด้วยนะคะ แต่การที่เราได้มาหยุดแล้วก็เช็คว่า เออ เรามีตรงนี้ เรายอมรับว่าเราเป็นแบบนี้ แล้วก็หาทางว่า และฉันจะ เลิกเป็นประเภทติด perfect ได้อย่างไร มันก็จะมีกระบวนการเนาะ รวมทั้ง ถ้าเป็นนักเรียนที่อยู่ในห้องยี่ อ่า ก้าวข้าม ยี่สิบหก ความกลัวด้วยตัวคุณเอง ก็จะมีเวิร์กช็อปกระบวนการให้คุณสามารถก้าวข้ามการติด perfect หรือแม้กระทั่งการที่ให้คุณได้ทำเวิร์กช็อป ทำกระบวนการต่างๆ ที่ให้คุณก้าวข้ามแต่ละความกลัว รวมทั้งกลัวการที่จะไม่เป็นคน perfect ตรงนี้ไปได้ด้วยนะคะ ดังนั้นมันคือสิ่งที่สำคัญไหม คุณต้องตอบตัวเองว่า แล้วชีวิตที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ คุณโอเคกับมันไหม คุณรู้สึกว่ามีความสุขกับมันจริงๆหรือเปล่า หรือรู้สึกว่าโฮ้ยฉันก็เหนื่อยก็หนักเหมือนกันนะ และอยากออกจากจุดนี้ พวกโค้ชติ๊กเข้าใจว่าเวลาที่เราพยายามให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจเรา แต่ว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้น ความเครียดความกดดันก็มาตกอยู่ที่ตัวเรา และพายเป็น เอ่อ พลอยทำให้ตัวเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันหนักมันเหนื่อย และการที่เราติด perfect มันยังทำให้เราไม่ เขาเรียกว่าไม่อยากจะทำอะไรด้วย เหมือนโค้ชติ๊กบางที อุ๊ย ฉันอยากจะทำโน่นทำนี่ มีโปรเจกต์หลายๆอย่างนะคะ แต่เมื่อเราติด perfect ปุ๊บ เราก็จะมองหาแล้วว่า อันนี้ยังไม่ดี อันนี้ยังไม่โอเค และเราก็จะไม่เริ่มลงมือทำ หรือแม้กระทั่งทำไปแล้ว อุ๊ย ตัวนี้ไม่ได้ดั่งใจเลย ก็รู้สึกว่ามันไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และตรงนี้ขอแถมอีกสักข้อนะคะ ก็คือการที่คุณมักที่จะไม่ได้ชื่นชม และก็ไม่ได้รู้สึก เขาเรียกว่าไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเอง เวลาที่คุณสำเร็จ เออ อันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ถ้าเราทำแบบนี้นานๆ มันจะทำให้ self-esteem หรือแม้กระทั่งความนับถือในตัวเองของคุณลดต่ำต่ำต่ำลงไปเรื่อยๆ จึงทำให้บ่อยครั้งที่คนเป็นพวกประเภท perfectionist ไม่ได้มีความนับถือในตัวเอง ความเชื่อมั่น ความศรัทธาจากใจจริงๆที่รู้สึกเคารพตัวเองอะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ บางคนบอกว่า อุ๊ย คนประเภทนี้เขามั่นใจในตัวเองนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาอาจจะมีความมั่นใจในการที่ว่าเชื่อมั่นว่าตรงนี้มันต้องดี มันต้องเป๊ะ บางทีเขาอาจจะเป็นประเภทไทป์ข้อมูลที่ข้อมูลอาจจะเป๊ะ แต่ในความตรงนั้นเขายังไม่ได้พึงพอใจในตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองในด้านอื่นๆ แต่ภายในของเขาอาจที่จะกวางโบอ่ะ พูดง่ายๆคือไม่ได้เติมเต็มภายใน แต่ถ้าหากว่าเรากลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือแม้กระทั่งมายืดหยุ่นกับตัวเองได้ มาอยู่ในจุดที่มันสมดุลน่ะ ไม่ได้มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป รวมทั้งเราเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เข้าอกเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ทำสิ่งต่างๆด้วยความรัก ความรู้สึกดีๆ มันจะกลายเป็นแรงขับที่เขาไม่ต้องพยายามที่จะทำให้คนอื่นเห็นหรือว่าต้องการพิสูจน์ เพราะบ่อยครั้งคนที่เป็นประเภท perfectionist ต้องเช็คดูดีๆว่าภายในอ่ะมีอะไรที่มันซ่อนอยู่ที่มันกระตุ้นให้เขาพยายามพิสูจน์ตัว ให้เขาพยายามเป็นที่ยอมรับของคนอื่น เพราะว่าโค้ชติ๊กก็เคยเป็นประเภทที่ว่า อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราไม่ได้กระจอก ไม่ได้อ่อนด้อยอะ เพราะเราเหมือนอยู่ในพื้นฐานที่มาจากครอบครัวที่ยากจน แล้วก็เหมือนบ้านนอกอะ เออ ซึ่งมันเป็นตัวที่เราตัดสินตัวเอง แล้วก็มองว่า เฮ้ย การที่ฉันมาจากพื้นเพแบบนั้น การที่ฉันจะได้รับการยอมรับจากคนทั่วๆไป หรือว่าคนในสังคม ฉันต้องยกระดับมาตรฐานให้มันสูง และฉันต้องทำให้มันดีให้มันเป๊ะ คนอื่นเขาจะได้ไม่ว่าเราได้ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเรา เขาเรียกว่าขีดเส้นบรรทัดฐานของตัวเราไว้ซะสูง ทำให้การใช้ชีวิตมันยากลำบากเหน็ดเหนื่อย แล้วก็พลอยที่จะทำให้ทุกอย่างมัน เขาเรียกว่ามันหนัก แล้วก็อยู่บนความคาดหวัง ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าบางทีเราคิดว่าคนอื่นเขาคาดหวังกับตัวเราสูง แท้จริงตัวเราสร้างความคาดหวังให้กับชีวิตตัวเองไว้สูงตรงนี้ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะมี เอ่อ การคาดหวังจากคนอื่น และกลายมาเป็นกดดันตัวเอง ตรงนี้ต้องถามตัวเองอะค่ะว่าแล้วเราโอเคกับชีวิตแบบนั้นไหม เราอยากจะให้การที่เราอยู่ในกรอบสังคมมาควบคุมคอนโทรลเรา และทำให้เราทรมานต่อไปหรือเปล่า เพราะโค้ชที่เข้าใจเพราะเคยเป็นเหมือนกันกับการที่เราอยากจะได้รับการยอมรับและพยายามที่จะทำตรงนี้มันให้ดีเพอร์เฟกต์ กลายเป็นเรารู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย แต่เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้ เรายืดหยุ่นให้กับตัวเอง และก็อยู่ในระดับมาตรฐานที่มันไม่ใช่ว่าไม่มีประสิทธิภาพเลยอะ แต่มันคืออยู่ในระดับที่เราสามารถทำมันได้อะ ไม่ใช่แบบตั้งไว้ซะสูงปี๊ด แต่สุดท้ายเราไปไม่ถึง กลายเป็นโกรธโมโหตัวเองที่เราไม่สามารถทำมันได้ รู้สึกไม่พอใจในตัวเอง โกรธตัวเอง บ่นด่าว่าตัวเองแบบนั้น กลายเป็นสร้างความรู้สึกแย่ๆให้กับตัวเรา และถ้าเราเป็นแบบนี้ผ่านอารมณ์ความรู้สึก เราก็บันทึกผ่านน้องจิตใต้สำนึกให้เขารับรู้ว่าเรารู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วคุณคิดดูนะคะว่าภายในตัวคุณมีน้องข้างในจิตใต้สำนึกที่เขาเป็นเด็กน้อยๆคนนึงอ่ะที่อยู่กับคุณตลอดเวลา แต่คุณเอาแต่รู้สึกแย่รู้สึกโกรธโมโหตัวเองอ่ะ น้องเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็ให้เรานึกถึงว่าถ้าเรามีลูกน้อยคนนึงที่เราเอาแต่โกรธบ่นด่าตัวเขาหรือว่าตัวเองที่เขาได้ยินที่เขารับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึก เขาจะกลายเป็นเด็กที่มีแต่ความกลัว มีแต่ความหวาดหวั่น และกลายเป็นไม่อยากจะ เขาเรียกว่าไม่อยากจะทำอะไรและ หรือแม้กระทั่งจะทำอะไรก็กลัว ว่าใครจะว่าเรายังไง เขาจะคิดกับเรายังไง หรือฉันจะทำมันได้ไหม กลายเป็นกดดันตัวเองว่า เฮ้ย ฉันต้องทำมันให้ได้สิ ถ้าคุณยังทำไม่ได้ คุณก็อาจจะหงุดหงิดตัวเอง หรือกระทั่งเสียใจนะคะ บ่อยครั้งคนที่เป็นแบบนี้ก็มักที่จะมีเรื่องของความเครียด หรือแม้กระทั่งการซึมเศร้า ดังนั้นถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่า เฮ้ย เรามีเช็คลิสต์ เอ่อ ทั้งเจ็ดข้อนี้ หรือว่าอาจจะมีบางข้อ แต่เราไม่อยากให้มันเพิ่มมากขึ้นน่ะ เพราะว่าถ้าเรามีหลายข้อมากขึ้น แล้วก็อัตราแต่ละอย่างมันเพิ่มมากขึ้น การที่เราจะแก้ไขมันก็อาจจะใช้พลังงาน ใช้เวลา แล้วก็ความยากเพิ่มไปอีก ดังนั้นการที่คุณได้มาฟังพอดแคสต์นี้ มันคือจุดที่ดีแล้วที่คุณจะได้กลับมาปรับเปลี่ยนตัวเองได้ทันเวลานะคะ ถือได้ว่ามันคือจุดที่ภายในลึกๆของคุณเอง ก็อยากจะมอบความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเอง การที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกเบาสบาย คุณนึกภาพออกไหมคะ กับการที่เราติด perfect และเราเหมือนกับแบกทุกอย่างไว้ทั้งความกดดัน ทั้งความรู้สึกว่าฉันต้องทำแบบนั้นให้ได้ มันทั้งการที่กลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง ทุกอย่างจับจ้องมาอยู่ที่ตัวเรา มันจะรู้สึกแย่ขนาดไหน ดังนั้นลองมาทบทวนตัวเองดูนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นกับตัวเองให้มากขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณอยากรู้เพิ่มเติมว่าแล้วจะเอาชนะความกลัวในการติด perfect ได้ยังไง สามารถที่จะทักมาที่ ไลน์ แอดเราเพื่อพูดคุยกันได้นะคะ ว่าอยากก้าวข้ามความกลัวเรื่องของการติด perfect หรือว่าอยากเข้าใจเกี่ยวกับการเอาชนะความกลัวที่มีอยู่ที่ไม่สามารถทำอะไร เอ่อ ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นทำอะไรได้ หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นแล้วไม่สามารถไปต่อได้ มันติดมันขัดอะไรตรงไหน ทักทายมาพูดคุยกับเราทีมโค้ชได้นะคะ ก็จะทำให้คุณได้สามารถไปต่อในชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุขปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะโค้ชติ๊กเข้าใจว่าการที่เราอยู่ในจุดที่เราเหมือนมันติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันโคตรอึดอัดและก็ทรมานใจขนาดไหน แต่การที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสรภาพต่อความกลัวหรือว่าความรู้สึกที่มันลบๆแย่ๆต่างๆ อย่างถูกต้องไปแก้มันที่ต้นเหตุ มันจะทำให้ตัวเรารู้สึกดีแล้วก็กลับมาภาคภูมิใจในตัวเองได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเริ่มวันนี้ที่ภายในของตัวคุณ วันนี้โค้ชติ๊กและก็ห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตขอเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในห้อง เอาชนะ ยี่สิบหก ความกลัวด้วยตัวคุณเอง เราก็เจอกันเนาะ ตรงนี้สามารถที่จะเรียนทั้งสดและก็ย้อนหลังได้ ถ้าหากว่าใครที่อยากเข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน หรือว่าอยากจะเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการก้าวข้ามความกลัว ก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดตรงนี้ของเราได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชติ๊กจะทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ รักรักรักค่ะ สวัสดีค่ะ